งานแต่งเรานะครับ
เอาได้เลยครับยินดีมากๆเลยครับขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆเลยนะครับ
กินข้าวทำ
สุดยอดไปเลยครับ และคราวนี้มาถึงตำแหน่งแชมป์ TRME Transformation ซีซั่น2ในวันนี้ และแชมป์ TRME Transformation Contest ซีซั่น2ของเราได้แก่
วันนี้นะคะเราจะไปเชียร์ทีมงานของเรากันนะคะ LLL 90 นะคะ เข้ารอบตั้ง 3 คนมีพี่ดาวแอร์แฮนะคะ พี่สมบัตินะคะ แล้วก็พี่โด่งไปดูกันว่าวันนี้ใครจะชนะที่หนึ่งเย้ไปกัน นี่เป็นบรรยากาศในงานนะคะ มาถึงงานเราก็ลงทะเบียนค่ะ ได้แก้วฟรีแล้วก็ได้ส่วนลด 300 บาทนะ งานจัดใหญ่จัดปังมากนี่ผู้เข้าแข่งขัน 10 คนมีโฉมหน้า before after ชัดทุกคนมีนนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูหน้าตาของคนที่เข้ารอบนะ คือบอกเลยนะว่าทุกคนลดไขมันได้เยอะมากนะคะ มีนตื่นเต้นมากๆ งานเนี่ยนึกว่างานแต่งทุกคนสีสันจัดเต็มมีbackdrop มีอะไรต่างๆ นานานะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็คนที่มาร่วมงานเนี่ยสามารถตรวจสุขภาพแล้วก็ตรวจวัดไขมันได้เลยนะคะ ทุกคนในนี้มินก็แบบอุ้ยตื่นเต้นนะคะ ลมพัดสะบือสะบือค่ะ นี่ค่ะโอ้โหจัดเต็มมากนะคะ บริษัทนี้มีถ่ายรูปกันสักนิดสักหน่อยช่วยซีดนะคะ นี่หน้ากระจกนะคะ ดูงานทุกคนดูเวทีดูการประกวด นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะนึกว่าประกวด The Face นะคะ แล้วดูเพื่อนโอ้โหมาจากสุโขทัยทีมงานเข้ารอบเป็นไงตกใจค่ะอีฉันอกใจเอามือทาบอก เอาระฆังมาเอากระดิ่งมาเอาพู่มา เอาอะไรมาเยอะแยะไปหมดนะคะนี่ไอ้ตะลึงไอ้บอกระฆังเตรียมระฆังด้วยเหรองงไปหมดนะคะ ดูน้องแนนโอ้โหน้องแนนไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะน่ารักมากมาเชียร์พี่โด่งนะคะ นี่นะคะพี่โด่งอุ้ยหล่อมาก คนนี้ลดไขมันไปเยอะมากนะคะมินแบบเอาใจช่วยมากๆนี่พี่สมบัตินะคะ บอกเลยว่ามาเงียบๆแต่นิ่งๆทรงพลังมากนะคะ ไขมันลดไปเยอะมากเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยแบบทรงพลังนี่ภรรยามาเชียร์เป็นไงยิ้มแก้มแตกจ้ะนี่คนนี้ก็ดีละโอ้โหจัดเต็มมากนะคะพี่ดาวแอร์แฮดูซิกแพคทุกคนมั่นใจมากนะชอบมากนะนี่คุณปิ๊งนะคะหน้าใสมากลูกหนึ่งอายุลูกอายุ 11 แล้วยังหุ่นดีขนาดนี้อ่ะผู้ชายเขาฟิตหุ่นอ่ะเขาอยากจะหุ่นดีบ้างนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องยีนนะคะ เรื่อง TRME ยิ่งมั่นใจผลิตภัณฑ์ไปใหญ่ พวกเราภูมิใจมากๆซีซั่น2นะซีซั่นต่อไปเจอพวกเราแน่นอน